สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ อะตอมสัมพันธภาพ ปลงผมบวชอุทิศส่วนบุญให้เพื่อนรักแตงโมนิดา ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศการปลงผมของอะตอมสัมพันธภาพ บวชให้แตงโม โดยการบวชในครั้งนี้ถือเป็นการบวชครั้งที่2หลังจากที่รอดชีวิตจากอุบัติเหตุ ทางด้านคุณแนนแฟนสาวของอะตอมได้เผยกับทีมข่าวว่าการบวชครั้งนี้อะตอมตั้งใจจะบวชให้กับเจ้ากรรมนายเวรและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับแตงโมนิดาเป็นระยะเวลาประมาณ1เดือน โดยกำหนดปลงผมนาควันที่ 19 มีนาคม เวลา 15 นาฬิกา พิธีอุปสมบทวันที่ 20 มีนาคม เวลา 16 นาฬิกา ณ วัดทองเนียม ซึ่งงานบวชในครั้งนี้มีเหล่าคนบันเทิงร่วมเป็นเจ้าภาพอาทิก้องปิยะ ส้ม ณัชพร ท็อป ดารณีนุช และเพื่อนสนิทของอะตอม และก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2565 อะตอมได้โพสต์ก่อนบวชด้วยว่า ผมขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ที่จะโพสต์บอกเมื่อวานเป็นการโพสต์ครั้งสุดท้ายของผมก่อนที่จะบวช แต่ผมตั้งใจอยากจะพิมพ์ขอบคุณพ่อตาสุดที่รักและเคารพของผม ขอพิมพ์โพสต์นี้เป็นโพสต์สุดท้ายก่อนที่จะบวชอีกครั้ง และจะจับโทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งหลังวันที่ 20 เมษายนเลยนะครับ พรุ่งนี้เวลา 7 นาฬิกาตอนเช้าผมจะต้องเข้าไปอยู่วัดแล้ว มันเป็นกฎของทางวัดที่ผมบวช ผมต้องบอกทุกท่านว่าชีวิตผมเปลี่ยนไปเพราะผู้ชายท่านนี้ ป๊าคือพ่อของคุณแนน แฟนของผม แม้ว่าผมจะสูญเสียคุณพ่อไปแล้ว แต่ทุกวันนี้ผมไม่มีความรู้สึกว่าผมไม่มีพ่อเลย อย่างที่ท่านสนิทกับผม ผมรู้ว่าในอดีตผมใจร้อนแค่ไหน แต่ป้าของคุณแนนนี่แหละครับ ที่ทำให้ผมใจเย็นขึ้นมาก ป้าของคุณแนนไม่เคยได้สอนผมเลยว่าให้ใจเย็น แต่ป้าคุณแนนมักจะทำให้เป็นตัวอย่างให้เห็นของความใจเย็น ป้าเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับผมในทุกๆเรื่อง ป้าจะคอยสอนผมให้ผมพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ และมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการใช้ชีวิตอย่างมีสติ ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ